ครับครับ อะไรฮะ
ฮะ โฆษกรอแล้วโอ้โหแม่ เอาตังค์ไป
ไม่ใช่เขาต้องให้เรา
เอาเหรอ
แหมใครชมแล้วใจปั้มเหลือเกิน
พูดวัดโกกามา10 กว่าปีเพิ่งจะมีคนชมหล่อเนี่ยแหละ
โอ้โหพี่เอเชิญยิ้มก็ว่าไปครับ
ครับ ขอบคุณครับแม่ครับขอให้รวยนะครับมีสัก200ไหมครับ
ครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องบอกว่า โอ้โหยังไม่ทันเข้ามาในวัดเลยชื่อเขาอลังการมาแต่ไกลแล้ว
ครับ
นะครับ
เพราะว่า แฟนๆก็หลายท่านรออยู่
ครับผม
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างลูกฝากไว้หน่อยเผื่อแฟนๆจะได้ติดตามรับชม
ของผมพรุ่งนี้เลยครับ1 ทุ่มตรงครับ ทางช่อง 7 HD ครับโลกเหนือเมฆแล้วก็ ผลงานเพลงเดือนหน้าด้วยแล้วก็ ผลงานเพลงจากข้าวของ RSF ด้วยแล้วก็ละครช่องเราด้วยเร็วๆนี้ฝากด้วยครับโลกเหนือเมฆทางช่อง 7 HD ครับ1 ทุ่มตรงครับ ก็ฝากด้วยครับ
ครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่กลับเช่นเดียวกันเดี๋ยวกลับขึ้นมานะครับในช่วงเมดเล่อีก
เดี๋ยวมีโชว์ ใช่
เดี๋ยวสนุกสนุกกันด้านหน้าเวทีตบมือดังๆให้กับน้องซันวงศธรครับ ขอบคุณแม่ๆจากทุกบ้านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับลูกทุ่ง ผมดีใจมากที่ พัฒนาการของเด็กกลุ่มนี้ นะครับเดินไปข้างหน้าอย่างสวยงามแล้วก็โดยเฉพาะ ผมได้เห็นน้องๆจากบริษัทเขามาสร้างความสุข เนี่ยมันคืออรรถรสของบทเพลงลูกทุ่ง ผมเองเนี่ยไม่อยากให้ เด็กที่ก้าวย่างเข้ามาสู่ถนนเพลงลูกทุ่ง เขา หมดอนาคตหมดโอกาสถ้าบริษัทเขาทำอย่างนี้มันก็ยิ่งต่อยอดให้เด็กพวกนี้ เป็นที่รักของแฟนๆเพราะปัจจุบัน การที่จะมาเปิดแบ็คอินทงอินแท็กมันล้าสมัยบรรเลงสดๆความสามารถของเด็กรุ่นใหม่มีเท่าเทียมกันพี่น้องท่านที่เคารพครับก็ต้องกราบขอบคุณแฟนๆถึงวันนี้นะครับแฟนคลับ ทุกที่จะตั้งเก้าอี้แต่คณะกรรมการของเราเนี่ย มีนโยบายว่า จะไม่เก็บเก้าอี้ที่นั่งแม้แต่บาทเดียว ก็เกรงกลัวว่าจะมีคนมาแอบอ้างตั้งเก้าอี้แล้วก็เก็บเงินเข้าส่วนตัวคณะกรรมการก็เลยสั่งว่าวันนี้ ขอว่า ไม่ตั้งเก้าอี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเท่าเทียมกันวัดจ่ายสตังค์ ส่วนทุกท่าน นั่งชมฟรี พี่น้องครับคณะกรรมการของทางวัดเหน็ดเหนื่อยทุกวันเพราะว่าต้องการให้แฟนๆได้รับชมศิลปินที่เราชื่นชอบและคณะกรรมการส่วนใหญ่ก็ออกสตุ้งสตางค์ช่วยวัดด้วยดีตลอดมาและผมก็ยังหวังว่าแฟนๆของไลอ้อนแฟนๆของน้องซันน้องฟอร์ม จะได้มีโอกาสย้อนรอยถอยหลังกลับมานั่งชมพระอุโบสถหลังนี้ที่จะสวยสดงดงามและเป็นที่ สักการะของพวกเราโดยเฉพาะศิษย์ของหลวงพ่อปู่วัดโกกากใครได้มาแล้วโชคดีใครแล้วมาแล้วปีนั้นท่านจะมีความสุขทั้งปีพี่น้องครับเช่นเดียวกันกับเด็กคนนี้ ปีที่แล้วเขามา ผมก็ยังแอบหวังในใจว่า คณะกรรมการท่านจะให้ความเมตตากับเด็กลูกทุ่งรุ่นใหม่ที่จะได้สืบสานงานเพลงลูกทุ่งให้แฟนๆได้ฟังต่อไป จากนี้ให้ท่านได้พบกับนักร้องหนุ่มเสียงชวนฝัน เสียงตบมือดังๆต้อนรับไรอันกาจบัณฑิตเชิญครับ
หนาวเริ่มมาเยือนเตือนใจ คิดถึง เธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงเพราะดูลูกหลาน สมัยข่าวสารของ
แบตจะหมดแบตจะหมดแล้ว
เมื่อเรียนด้วยกันเรียนไม่ทันก็จาก ตอนที่คืนกอดหมอน อยู่ท่ามกลางสาย เป็นแค่แทนนอนกลัวเราจะอกหักน้องจดจดจ้องจ้อง กล้าเผยใจ